เอาละครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก่อนเลยนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม BARTENDER นะครับผมเกมเน็ตนะครับผมแก Y8 เห็นไหมเนี่ย y8.com แล้วก็อยู่กับอาจารย์หนวดเขี้ยวนะครับผม ตามีครึ่งซีก รู้สึกแบบมันเบื่อโลกซะเหลือเกินสตาร์ทเกม อะไรเนี่ย โอเค มาก็ เดี๋ยวค่ำอ่านบอกแล้วไป นี่อะไรวะเนี่ย มันรู้แหละเดี๋ยว มีอะไรมั่งวะเนี่ยเดี๋ยวมี ลำ มีอันนี้น้ำมะนาว อันนี้น้ำส้มเหลือแล้วอันนี้ น้ำสับปะรด เดี๋ยวอันดับแรกเราอันนี้อะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกอีกแล้วเว้ยงั้นเอาไอ้นี่อะไรวะเนี่ยนม ใช่นมไหมเนี่ย นี่ เติมไปก่อนครึ่งแก้วแล้วก็ นี่ผสมน้ำมะนาวเข้าไปอีก ลิ้นต้องให้ แล้วก็มีอะไรอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวอันนี้อะไรวะ อ่านไม่ออก เอานี้แล้วกันมาลองอะไรวะเนี่ยดำๆ ปึ๊บใส่น้ำแข็งเข้าไป ใส่สิเอาเต็ม เติมผักนิดนึง เขย่าเขย่าเขย่า เขย่าอีกเขย่าอีกเขย่าเขย่าเยอะๆจะได้อร่อย นี่ชิม ทำเองชิมเองด้วยกินกันไปเด็ กินยังไงวะเนี่ย อ๋อกิน เขาให้ โอ้โหหน้าเขียวโอ้โห อ้วกเป็นลุงเลยทีเดียว เอาไว้ไปละ เข้าโรงพยาบาลเรียบร้อย ไอเนี่ยสกอร์ เอ้ยไม่ล็อกอินดิเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ มีคนทักมา เอาอันอื่นก่อน ก็ใส่เฉพาะนมกับน้ำแข็งมันจะเป็นไงวะเนี่ย อันนี้ไวน์ ใส่ไวน์เข้าไป แล้วก็ใส่น้ำส้ม เอ้ยเอาอันนี้อะไรวะเนี่ย น้ำส้มผสมมะนาว ใส่เข้าไป น้ำแข็งนิดนึงน้ำแข็งหรือเกลือวะเนี่ยเกลือเดี๋ยว น้ำแข็งนี่ว่ะ เติมน้ำแข็งลงไปเขย่า พอแล้ว เติมอะไรได้ไหม อึบซับซับเข้าไปโอ้โหอย่างนี้ก็ได้เลยใส่น้ำแข็งได้ไหมไม่ได้หมดแล้ว โอเคสแต็กเข้าไปทีนี้กินดิโอเคยกแก้ว ซดเงือกเข้าไป เป็นไงเป็นไง เอ๊ะอะไรวะเนี่ยโอ้โหตาย ตายไปแล้วโอ้โหชิบหายแล้ว โอ้โหเข้าโรงพยาบาลเรียบร้อยเสร็จ วันหลังทำงานไหมโอเคมาแล้ว เดี๋ยวเอา อ่ะ เทเข้าไป อึบอึบครึ่งแก้ว เราลำ อึบใส่น้ำแข็งนิดนึง อึบ อึบใส่เข้าไป เติมไวน์ เหล้าผสมไวน์ แล้วก็ ใส่ผักนิดนึง โรยลงไป อึบเขย่า เขย่าเยอะเขย่าเยอะเขย่าเยอะ พอไหมใส่น้ำแข็งนิดนึงใส่ไม่ได้เหรอไม่ได้แล้วโอเค อึบ ว่าไงว่าไง กินกันไปดิ มองซ้ายมองขวากิน สดเฮือกอึบ อึบอึบพริบตาเอาตายอีกแล้วโอ้โหเหมือนเดิม เอาเดี๋ยวคลิกขวาหน่อย เดี๋ยวเอาไหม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  เอาอย่างนั้น เอาผสมแมงทั้งหมดเลยแล้วกัน เอ้ย อึ๊บทีละน้อยทีละน้อย อึ๊บ เอ้ยเดี๋ยวไม่พอเดี๋ยวไม่พอ อึ๊บ เราอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอเคเติมลงไปเลยอย่าไปสน อันนี้ขวดสีฟ้าอะไรวะเนี่ยไม่สนเราเติมมาเลย เติมไปเลยเติมไปเลย อันนี้น้ำไม่นี่ เติมทุกขวดนี่แหละ เฮ้ยเอาเดี๋ยวไม่ได้ไม่โอเค ใส่น้ำส้มเข้าไป แล้วก็น้ำบักนาว เดี๋ยว ยังไม่ได้ยังไม่ได้ อันนี้อะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกกับผมก็โอ้ย อันนี้น้ำมะเขือเทศไม่ใช่น้ำอะไรวะเดี๋ยว น้ำอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออก อาศัยดูรูปเอา ขวดสีขาว ลงไปแล้วก็ขวดสีดำ อะไรวะเนี่ยน้ำโค้ก ดื่มแค่นั้นพอแล้ว อันนี้อะไรวะเนี่ยเหล้าขาว40 ดีกรี หยดนิดนึงพอแล้ว เมื่อกี้เห็นลูกข้าวอยู่เลยเห็นไหมข้าวแล้วก็โพดแล้วนั่น เตรียมอย่างวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยปลดล็อก <laughs> ปลดล็อกอะไร เติมอีไก่เต็มเลยเว้ย เอาไวน์นิดนึง แล้วก็นม อึ๊บนิดเดียวละใส่น้ำแข็งมาหน่อย อึ๊บแล้วก็เติมผัก แล้วเนี่ยเต็ม โอเค อ่ะเขย่าแค่นี้พอละโอเค เข้ากันไหมเนี่ยไอ้อะไรวะเนี่ย อะไรเมื่อกี้ปลดล็อกอะไรอ่ะกิน มองขวามองซ้าย อึ๊บซัดโฮก ซัดโฮกโอ้ย โอ้อะไรวะเนี่ยเป็นชาวป่าไปแล้ว โอ้ยคึกหนักคึกหนักเอา โอ้โห 7,000 กว่าคะแนนเลยฮะ แล้วถ้ามันกินแบบนมเพียวๆเลยเป็นไงวะเนี่ยเดี๋ยวลองดิ มันต้องลองสักหน่อยใส่น้ำแข็งนิดนึงโอเค ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่นมอีก ใส่นมใส่นม เต็มแล้วก็ไม่ต้องเขย่าแล้วกินเอาไม่ได้ ปิดฝาก่อนเอากินเลยเขย่าทำไมเดี๋ยวเสียรสชาติทำไมเป็นน้ำสีเขียวได้วะเนี่ย มันใช่นมเปล่าวะโอเค เอ๊ะมันมีคนเรียก เอ๊ะเป็นไง อ้าวโหลดตันอ้าวโหลดรุนเลยเว้ย รอเอาให้อะไรเนี่ย โอ้โห <laughs> ชิ้นส่วนกระจัดกระจาย ได้โอ้โหพันกว่าคะแนนเองโอ้ย อะไรวะเนี่ย ก็ไม่มีอะไรจะลองเลยเว้ยทำไง เอาละครับผมสำหรับเกม BARTENDER นะครับก็ขอจบลงแต่เพียงนี้แหละถ้าชอบก็ขอฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผม กดแชร์ด้วยแล้วก็กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับไปละ